วันนี้มากินต้มเลือดหมูหม้อดิน
ชื่อร้านว่าเกาเหลาเลือดหมูหม้อดินนาคนิวาสตรงลาดพร้าว71นะคะ
ร้านนี้เด็ดอร่อยชอบ
ใช่ชอบ
ยังเป็นร้านที่หนึ่งในใจของเราสองคน
ใช่ ตอนนี้เรากำลังรออาหารนะคะ
ได้แล้วนี่ของพี่ต้นไส้ หมูสับ ส่วนของเอวา หมูสับล้วน เอวากินหมูสับล้วน สดอะไรร้อนๆให้ตื่น น้ำซุปหอมแล้วก็อยู่ในหม้อดินมันก็จะนัวนัว
เอาหมูสับจิ้มกับน้ำส้มรสชาติคล้ายๆขนมจีบเลย
ใช่ ไม่ได้มาคนเดียวนะ พี่ปาล์มก็มา พี่ปาล์มสั่งสองเลยเหรอคะ ลำไหมคะ อันนี้อะไร พิเศษไส้
ไม่มีแต่ไส้อย่างเดียว
พี่ปาล์มสั่งสองเลยอร่อย confirm เราชอบความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เรารู้ว่าเราชอบอะไรก็พอ เธอชอบฉันไหม
ฉันน่ะทั้งชอบทั้งรักเธอเลย
งั้นฉันให้หมูชิ้นเธอเลยหมูชิ้นหมดแล้วฉันเสียใจนะ มาเดินเล่นกับเอวาสองคนนะครับ
ใช่แล้วโอ้ลม
ดีนะวันนี้แบบไม่ค่อยร้อน
มีลมเบาๆกรุบ
นี่ไปเดินเล่นต่อละ ไปซื้อร้านไหนมา
ร้านนี้
เดินดู
พี่ต้นชอบกินหมูหยองกับพริกเผาเอวารู้ใจไหม
รู้ใจค่ะ
เมื่อกี้เราเดินไปไหนมา
ไปเดินดูว่าจะกินอะไรที่ RCA ดีแต่ว่าก็นึกไม่ออกจะกินอะไร ก็เลยมาลงเอยที่นี่ หมูย่างเกาหลี นี่ใครหิวคะ หิวมือสั่น
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงฝนตก ไปย่างไปหมดเลยไหม
ได้เลย
เพราะเราหิวมาก นี่เห็น กินหมูสามชั้นกันบ่อยๆอ่ะน้ำหนักลดนะ
มีสูตรไหมคะ
พลังรักมันเยอะ
พี่ต้นเคยพาเอวาไปกินหมูเกาหลีครั้งแรกพี่ต้นก็ยังทำให้เอวาเหมือนวันแรกน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
คนเรารักกันมันก็ต้องเหมือนตอนแรกๆที่เราคบกันนั่นแหละ มันต้องมากขึ้น
โอ้ my oh my god it's some bit bad กันโอปป้า
ล้ำก็เจ้า
ทำขนาดเจ้า
มีไก่ไหมหมูสามชั้น หมูชั้น
โอปป้า มาชิเซโอ
อร่อยดี ทุกคน เยียวยาชีวิตมาก การกินหมูสามชั้น ก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่สนุกแล้วก็มีความสุขนะครับ จบด้วยการกินของอร่อยกับเอวา วันนี้ก็ใช้ชีวิตของเราสองคนเก็บความสุขเล็กๆน้อยๆก็ประกอบเป็นหนึ่งวันที่มีความสุข มีความสุขไหมคะ วันนี้เรา bye bye ไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม บ๊ายบาย